จ้า มื้อนี้แม่กองพามาเบิงไส้กรอกอิสานจ้ะ ไส้กรอกอิสานแบบใหม่เด้อจ้ะเด้อ ไม้ละ10 บาทจ้ะพี่น้อง อยู่ไสหือ อยู่หน้าโรงพยาบาลสมิติเวชจ้ะพี่น้องสุขุมวิทจ้า แม่กองกินประจำเลยนี่ แม่ค้าเฮาก็สวยสวย ใจดีพร้อมเด้อพี่น้อง ซื้อแถมพร้อมนะ รถหลายจ้ะพี่น้อง อยู่ซอยโรงพยาบาลสมิติเวชเด้อจ้ะเด้อ อยู่หน้าโรงพยาบาลสมิติเวช แม่ค้าเข้ามานี่จักโมงจ้า
4 โมงเย็นนะคะ
แม่ค้าเข้ามาช่วง4 โมงเย็นแม่ค้าเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้กะมาอุดหนุนกันเด้อจ้า ได้ขายดีเป็นหยังย่างนำกะบ่ทัน โอ้ย หลบรถก่อนพี่น้อง รู้สึกว่ารถสิแล่นดูขนาดนะ
ไม้ละ10 บาท
นี่จ้า ไม้ละ10 บาท มีผัก มีเครื่องเคียง แถมให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ผักแถม
ไส้กรอกอิสานจ้า ผู้ใดสนใจก็แวะเวียนมาได้เด้อจ้าเด้อ ซอยโรงพยาบาลสมิติเวชจ้า หมุนหน้าหมุนหลังบ่แม่นหยังนี่จ้า หลบรถ มื้อนี้มาแบบสั้นๆ แบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง แม่กองมารีวิวไส้กรอกอิสานที่แม่กองฝากท้องยามมื้อแลงเป็นประจำจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปในเด้อจ้าเด้อ ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ